แม่สวัสดีครับ สวัสดีคุณแม่นางงามนะครับ
เป็นจังไดเนาะเห็นภาพมันบ่เนาะ
พิษแต้มเดียวเนาะแม่เนาะตัดสิได้เนาะครับ
จ้ะยังว่าเว้าเรื่องนั้นให้เจเพิ่นฟัง
ค่ะ
ครับ เป็นยังไงแม่
มันบ่แม่นบ่ฝันคิว
ครับ
แม่ลืมบอกตัวเลขซื่อๆ
ค่ะ
อืม
บ้านเลขที่ผู้ตายในฝันน่ะมัน36คืนสุดท้ายฝันว่าพ่อใหญ่ไปต่อเถียงขึ้นบ้านเลขที่เจ้าของ163โอ้คนหัวลูก
ครับโอ้ยแม่
จะแม่น
ก็มาเสียดายครับแม่
นักค่าหยังแม่ได้คิดพอแล้วล่ะว่าแม่ค่าหยังค่าส่วนตัวแม่นี่ล่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
แม่ถวายบ่ครบ
อืม
อืม
ถวายห่านของเจ้าของผมถวายตั้งห่านนะแม่
ครับ
ของลูกสาวผมบ่ได้ถวายเพิ่น ก็ได้ว่าเออแม่ขอโทษขออภัยเด้อลูกวันนี้ให้คือจัดว่างเด้อซั่น
ครับสาธุเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
จ้ะ
ไปถวายใส่แม่ที่ว่าไปถวาย
อยู่เฮือน
อืม
บ่แม่นแนวอื่นถวายน่ะมาคอกตุ้ยก็คือเหล้าเฮานี่ล่ะ
ครับ ครับ โอ้
มาคอกตุ้ย
ครับ
มันสิให้หน่อยปานใดก็สิมาหน่อยลงก้อยแล้วนั้นก็ลิ้นไปให้เพิ่น
ครับ
ค่ะ
ผันลืมของลูก ที่จริงของลูกกันล่ะเพิ่นพาเก่งของลูกสาวมันลั่นปากกับพี่ๆน้องๆว่าสิ
อืม
ครับ
พาอีแม่รวยเพิ่นเว้านั่น
อืม ผู้ใดก็ว่า
ผิดแต้มหนึงพอไปหน้าไปทำงานน้ำหมูกระโซกันย่ายถือเลขคักแล้วแล้วฝันคัก
ค่ะ
ยังว่าโอ้มาเสียดายแต่เนาะขอโทษขออภัย
ครับ
FC ทั้งหลายเนาะ
ครับ
เอางวดนี้ล่ะเอาแขนๆแต่ว่าแม่ซื้อเอาเด้ลอตเตอรี่ฝาก
ครับ
นี่
ลูกสาวไปซื้อมาจ้ะ
แม่ฝันบอก
วันนี้แม่ซื้อแล้ว
ฝันแล้วเด้
ฝันแล้ว
ฝันแล้ว
ลอตเตอรี่ก็ซื้อแล้ว
ซื้อแล้ว
เอาเราความฝันสักวันจังสิถามว่าลอตเตอรี่แม่ซื้อไว้แล้วนะโตใดเนาะ
จ้ะ อันฝันว่าจะไปไสมาฝันมาหอดเฮือนน้องสาวผู้นางงามเป็นอ้ำนี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
คนผมสั่น
อืม
ย่างมาหอดแล้วเงยขึ้นหลังคาหรือว่าเอ้า นะโกมันน้องเคยซื้อผมเนาะเฮือนเจ้าคือออกคักแท้ มันจะไปอันไม่ตัวแม่ป้าบ้านเลขที่เขาเจ้าน่ะก็47บ้านแม่บ่แม่ก็วิ่นอีกเนาะเมื่อก่อน
ค่ะ
ครับ
แม่ได้มานอนน้ำลูกสาวบ่ฝันแม่ได้ไปนอนน้ำหาห้องพุ่นล่ะ ก็ได้อธิษฐานเอาแม่กันสิแม่นอีหลีน่ะลูกสิบ่อธิษฐานแนวอื่นดอกให้ฝันเกี่ยวเฮียนหลังเก่าซะ
อืม ครับ
อืม
ฝันว่าพากันไปฟ้อนอยู่ตารางเฮือนเพิ่นคือมีแต่คนมาเบิ่ง
คนเต็มเลยบ่ครับ
คนบ่หลาย มีแต่พี่น้องเฮาไปเบิ่งคือเก่าคือฝันที่ผ่านมา
อืมครับ
บัดที่นี่ก็เลยห้วยนางฝันสองซ้ำแล้วนี่อีหล่ะ เอาบัตรไปกดเงินซื้อลอตเตอรี่ให้แม่แน่ เอาตัวเดียวนี่ล่ะเอาตัวกลับอยู่ว่าแม่บ่ทันเอาดอกเอาตัวกลับมัน
อืม พ่อแม่ฝันมากก็เลยให้ลูกสาวไปซื้อลอตเตอรี่ไปเลยอืม
ซื้อไว้เลย
ครับ
47
ครับ แต่มันเป็นบ้านเลขที่บ่แม่
บ้านเลขที่น้องสาว
อืมฝันเกี่ยวกับบ้านเลขที่
บ้านคันเฮือนออกก็คือเกี่ยวกับเฮือนนั่นล่ะ
ครับ
เห็นบ่ฝันว่าลุงตาย มันเพิ่นบ่มีเฮือนแต่ว่าฝันว่าเพิ่นตายอยู่ในบ้าน
ครับ
ตะกี้เฮือนเพิ่นอยู่ในบ้านยังเป็นที่ว่างเปล่าบ้านเลขที่หลังนั้นมัน36บัดขึ้นสุดท้ายฝันว่าพอไปต่อเถียงขึ้นตื่นขึ้นเพราะว่าไปซื้อเลขตัวไหนเนาะนางป่าพ่อจะมาอยากซื้อ
อืม อืม ออกบ้านเลขที่เนาะ
ซื้ออัน163 3663ในเท้าปาก
ค่ะ
เจ้าของของบ่ซื้อ
อื
มาเลขออกมาโซกันหมดเลยว่า
ม
นี่แม่นางงามถือเลขแล้ว
แม่นางงามถือเลขแล้วบ่ <laughs> ถือกี่แล้วงวดนี้บ่คะ
ถือแล้วเราถืออีกแล้วสันไผก็ดีใจนะมาหอดถาม กินขนมถืดๆซุ่มไปทำงาน
เพราะว่าเขาเจ้าฮู้ว่าบ้านเลขที่ของอันพ่อที่แม่ฝันนั่น
จ้ะเทิงพออยู่เฮียนไปบอกฟัง6336แล้วฝันนั่น
มัน 63 แม่นบ่ ค่ะ
บ้านเลขที่แล้วตัว163บ้านเลขที่แม่น่ะ
อื
มัน 163บ้านเลขที่เพราะว่าแม่ย้ายออกไปเอาไฟ
ม
ไปอยู่หน้าผู้เดียวแม่ก็ได้บ่เอาเต็มปฏิยังธุรกรรมยังแม่มันอยู่บ้านเลขที่นั่นแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อายุเจ้าของก็63ลูกไอ้มันตรงกันตั้งว่า 3อย่างเลยเด้เดี๋ยว
อืมแม่อายุเท่าไหร่เกาะ
63ตัว
เอ๊ะเนาะพี่น้อง <laughs> ป้าด
แปลกอยู่เด้แม่ก็ได้ สุปีนั้นปี60เนี่ยก็ซื้อก็เลยออกอายุเจ้าของ
ค่ะ
ถ้านึงออกพ.ศ.เกิดเจ้าของ <laughs> โอ้ยจังว่าน้องป่าแม่หุยได้หมองจุดบอดแม่จุดหนึ่งลูกสาวหน่อยใจคือบ่ได้มาขอคุยเพิ่นซั่นน่ะ
อืม ค่ะ
ก็เลยเฮ็ดกับแม่สูตรคูณน่ะแม่เคยเป็นทองสมมุติว่า28มันบอกเขาไปเอาเลขมาเขามาบอกฟังบอกความจริงได้นี่ตะกอน
ค่ะ ค่ะ
พี่นางพวกผมไปเอาเลขได้28เด้อ28ให้ซื้อ88นำได้ละมันบอกมันก็ไปเอา88 บ้านนี้พอท่องโปยเพิ่นเคยให้เลข467บ้านนี้ถือว่าบ้านนั้นแม่ก็ถือ70,000
อืม ต้องแปลปริศนาพร้อมเนาะ
80,000ใช่ไหมเนาะหลายเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็แอวผู้แก็บโทรไปหาเล่าพ่อมึงเจ้าได้เลขตัวไหนแม่สิมักตามหวยนะ ได้24 เบิดบ้านซื้อ24แม่ซื้อ44ถือผู้เดียวผู้โทรนั่นล่ะมันสิเป็นจังซั่น
อืม อื ม 24ก็เป็น 44
อันนี้ 23ไผบ้านเป็นหาแม่นบ่
82ก็เป็น88อันนี้ 236บอก
236บัดนี้
โอ
<laughs> จังห้วะเป็นหยังจังบ่กอง
ต้องเอฟสูตรคูณพร้อมติแม่เลขแม่เนี่ย
พูดในสมองแม่นี่แหละ
อ๋อ หมายความว่ามันจะเป็นสูตรเลยเนาะบัดนี้งวดนี้นะเอาความฝันก่อนเนาะแม่เนาะ
จ้ะ คันมัน ความฝันนี่ล่ะ
แต่ว่าตัวนี้บ่มีสูตรเนาะเฮามีอยู่บ่
ความฝัน บ่ มีก็สิเป็นเด็กล่างเพราะว่าเมื่อคืนก่อนนี่ก็ล่างเพิ่น
อ๋อ มันสามตัวตัวใดคะ
บ่มี3ตัว
อ๋อ
แต่ว่าแม่นั่นตีผู้เฒ่าใส่น้ำแมวเก่าใส่
เก้าใส่ใส่
เก้าใส่หน้า947
อ๋อเป็นสามตัวจะเป็น947 แล้วถ้ามาท่องสูตรบ่บัดนี้
จ้ะ ท้องสูตรกับ6กับ9ตัวเดียวกันเก่าล่ะลูก
ฮะ 947บัดนี้เก้าคูณสี่บ่
947 บัดนี้บ่เป็นท้องสูตรคูณเพราะว่ามันบ้านเลขที่เป๊ะเลย
อืม
นั่นล่ะคือเอา เก้าใส่นี่ผู้เฒ่านำผู้หนึ่ง
ค่ะ
นั่นแหละ
ค่ะ
คือเอาเก้าใส่
อืม
บัดนี้คิดในใจก็บ่ได้บอกลูกว่าให้เอาเก้าเด้อใส่หน้าบ่ได้บอก
ค่ะ
เอามาหอนเฮียนมาฟังปั๊บเอาแม่นี่โชคแม่เอาอีนางคือเขาคมคืนแม่แท้กูบ่ได้บอกมึงคือหูทิพย์แต่ได้ 947เลย
อืม 947 ด้วยพี่น้องเอาฟังแล้วก็จดไว้นะคะ
นั่นก็ อันสมมติว่าเขาก็เป็นแนวทางเนาะ
เดี๋ยว
พี่น้องก็ได้
แอดมินหาอย่างเนาะหาเห็นอยู่บ่เนาะสมุดอีสอปากกา
หาสมุดดินสอ หาความปอง
เอาเป็น
เพิ่นเอิ้นปองเด้คันหาปากกา
หา สมุดรายงาน
นี่ในจิกอะทกในเขาอยู่
เอามาอยู่บ่บ้าน
บอกเดี๋ยวผมไปยังหรอกครับโอ้แม่มีมันบ่เดี๋ยวผมซื้อเอากับแม่กันได้ครับ
หอยอยู่ ครับมันจังเขียนงามมันไหมนั่น หอยอยู่น้ำนี่น้ำหมักพริกนี่ เปิดเอา เปิดกระโปรงขึ้น
เดี๋ยวรอตัวเลขเด้อพี่น้องนะคะเดี๋ยวคุณแม่เพิ่นนั่น คือบอกสีแดงใช่ไหม
บ่มีสีแดง
บ่มีแดง
ครับสีน้ำเงินเนาะแม่เนาะ
ผู้มาส่งกับบ่มีห้างสีแดง
ครับ
ค่ะ
แม่ฝันได้สองตัว 47
เท่านี้ล่ะ
ครับ
บ่ตีไปไสฝันเลี่ยนกัน
อืม
เอาเก่าใส่ข้างหน้าแม่วะ
ฝัน
บ่แม่
แม่เอาเก้าใส่ข้างหน้าคือมักในใจซื่อๆ
ครับ
เป็นเลขชอบนะคะหลักร้อย
จ้ะ
ครับ
9นะคะ เป็น947เปอร์เซ็นต์
จ้ะ
นะคะ
เก้าใส่
เอาให้แอดมินเป็นผู้จดไว้นะคะงวดที่แล้วกะ เฮากะ
ติดแต้มหนึ่งเนาะครับเนาะ
ถือว่าผ่าแต้มหนึ่ง
โอ้ ยก็คักเลย
แล้วแม่
ฝันแม่นอยู่เพิ่นว่า
ล่าสุด
คันเป็นเลขวิ่งเขาก็ถึงเราแล้วเนาะ
ครับแล้วแม่ฝันล่าสุดก็แสดงว่าโชคดีเนาะแม่เนาะ
มันบ่มีผู้ขาย จ้ะ ซื้องามเนาะ
โอ้ เพิ่นพากันปนหยังเนาะเป็นแต่
แม่ยายเพิ่นตำข้าวคั่วพริกขัวไว้ลูกกินมั้ย
บ่ อ๋อปีใหม่บ่แม่
จ้ะ
ค่ะ
อยู่เฮือนเฮานี่บ่ได้ปั้นบ่ได้นั่นยากคือปั้นจวด
ครับ แต่แม่ฝันไหนจะขึ้นนะครับแม่เนี่ย
ขึ้นต่อหางเหล็กเลย
อืมครับ
แก้มือใหม่เด้อผู้ขาก็ได้ขอพรน้ำปูนี่ล่ะ
ครับ
มันสิสุโธนให้อีหล่าฝันเฮียนคนได้จังว่าหาตัวเลขยากก็วางสิละ
ค่ะแม่
ครับ
ไอ้ฝันว่าเฮือนน้องสาวน้องเคยออก
ให้ได้ฉลองปีใหม่ยังมีความสุขนะแม่เนาะ
จ้า
พอดีปีใหม่พอดีนะครับแต่เป็นวันที่2 มกราคมนะครับ
วันที่สอง
ครับ
ที่ของหูว่าหยัง
วันที่ 2ก็รวยๆกันแล้วพี่น้อง วันที่2นี่แหละ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะท่านผู้ชม ตัวเลขงามๆ
คิดว่าปูมันจะเมตตาเนาะครับเนาะ
จ้า โหกับย่าแม่นางงามกับลูกสาวนั่นล่ะเพิ่นเครียดหน่อยนึงไม่ได้ผิดแต้มเดียว
ครับ ครับ
ค่ะ
โอ้แม่แต่ว่าแต่งให้เพิ่นบ่ครบบ่แม่
บ่ให้เพิ่นให้ตาผู้เป็นแม่
อืม
ที่จริงผู้เป็นลูกเพิ่นนั่นสัญญาว่าเพิ่นสิให้
ครับ
ว่ามื่นตาอาปากได้เพิ่นว่า
เป็นตัวเลขของแม่นางงามนะคะท่านผู้ชมฝัน ส่วนมากแม่นี่จะฝันแม่นอยู่เลย
แม่นบัดแม่เบิ่งเงินเมื่อวานนี่แม่ก็เบิ่งราศีตัวเอง
เฮา ค่ะ
จะชอบฝันแม่นบอกเป๊ะๆเลยของเพิ่นบอกนี่
บอกนี่เป๊ะๆเลยเนาะแม่เนาะ
ดูดวงเฮาเบิ่งดวงในเฟซนะจ้ะ เพราะตั้งแต่
แล้วพูด
<laughs> ลูกสาวซื้อมาแล้วแม่ก็เรียกจึ๊ดนั่งกูขึ้นจากมักเก่ามันคือได้มาให้กูสิบอกว่ากับลูกเศร้าไอ้สมเด็จเศร้า
สาธุเนาะแม่เนาะ ขอให้ฉลองปีใหม่ยังมีความสุขนะครับเนาะขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ
จ้ะ จ้ะ
ตัวเลขความฝันของคุณแม่นางงามนะครับ มางวดแรกนะครับคุณแม่เพิ่นก็ให้ได้ตรงๆนะครับ641นะครับผู้ใดตัดเด่น2ตัวก็น่าจะโชคดีมีโชคลาภแถมแม่เพิ่นแฮงได้ทั้งบนทั้งล่างเพิ่นมาบอกซ้ำอีกได้3
จ้ะ
4อีก <laughs> คุณแม่โชคดีดีนะครับ เป็นความฝันของคุณแม่นะครับ คุณแม่เอาโชคให้ FC เพิ่นเบิ่งแน่ครับเพื่อเพิ่
อันนี้ก็จะเป็นงวดที่3เนาะ
นโชคดีมีโชคลาภนะครับปีใหม่นะครับ
จะเป็นงวดที่3 นะคะ
ขอให้โชคดีมีโชคลาภกับความฝันของคุณแม่นางงามนะครับเด้อ2 มกราคม 2568 นะครับสวัสดีปีใหม่เด้อทุกท่านนะครับ หกเนาะแม่เนาะตัดให้เป็นแบบนี้เนาะแม่นี่เพิ่ม
จ้านี่ก็เป็น จ้า
ถือว่าแม่
เติมเนาะแม่ เพิ่มเติมมีบ่
เพิ่มเติมบ่เติมตัวเลขแต่ว่าสิให้วงให้
ครับ
โอ้ให้วงให้
คุณแม่จะวงให้
ซี่เพิ่น
โอ้
เอาตัวได้แม่
เอา47เด้อ
47แขน
เน้นๆนะคะท่านผู้ชมก็จะเป็น2ตัวแม่ให้วงไว้จะเป็น47
เด้อเน้นๆ ค่ะ
47
4774
ครับผม
เพราะว่ากันพลาดนะครับ
ค่ะ
เนาะแม่เนาะเพราะว่าคุณแม่ฝันเกี่ยวกับบ้านเลขที่47แม่เนาะแม่
มันออกเบิดเฮือนเลยเฮือนกับเจ้าพังในฝันน่ะเมื่อคืนกับฝันว่าไปฟ้อนอยู่ตารางเฮือนกับเจ้า
ครับ ครับ
ฟ้อนกับน้องนั่นล่ะ
ย้ำความฝันนะแม่เล่าความฝันอีกเนี่ยว่าจังไรก็
จ้าอัน แม่นางงามกับฝันเนาะฝันว่า
ค่ะ
จะไปไสมาน่ะย่างเขาเฮือนน้องสาวน้องเขยเดี๋ยวขึ้นหลังคาแล้วบ่มีว่าลมพัดออกเขาลมพัดออกตัวป่ามันอยากได้ไหมกันว่า
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ฝันเว้ากันบ่หลายความ
อืม
เอ๊ะแต่ฝันยามมื้อเช้าก็ตื่นขึ้นมาโอ้บ้านเลขที่47ออกแน่นอนบ่ในใจ
ค่ะ ค่ะ
ก็จื้อไว้บาดมื้อคืนว่านนี่บ่เมื่อนอนเฮือน
อืม
มันวิ่นได้นอนอยู่น้ำลูกเพิ่นได้ขอปู อีหลานบอกกันเด้อปูเฮือนหลังใหญ่พุ่นเด้อบ้านเลขที่ 8ฝันหยังก็ฝันโลด
ค่ะ
บ่ต้องคิดมากอันให้ลูก ปัญหายากเลขนั่นให้เอาเป๊ะๆบ้านให้บ้านคนคือเก่าหรอกไปฝันว่าบ้านเลขที่เก่าไ
ค่ะ อืม
ครับ
ปฟ้อนอยู่หั่น
ค่ะ
47บ่แม่
เพิ่นก็มาเบิ่งอันนางงามเพิ่นฟ้อนเนี่ยเพิ่นอยู่ว่าเป็นเพิ่นมีแต่ฟ้อนตะล่ำว่าซั่นมีคนทวงมา
ครับ
หั่นล่ะ
ครับ
เป็นฝันเกี่ยวเฮือนน้องสองเทื่อ ซั่นดอก
ฝันต่องวดพอดี
จ้ะ
สาธุเด้อแม่เด้อ
คือแม่บอกให้เจ้าฟังล่ะอันฝันขึ้นต่อหางเลขมันก็แม่นไอ้หมอฟื้นอันที่ฝันนั่นแต่ว่าลืมบอกวันเลขที่เพิ่น
ครับ ครับ 641เหรอครับ
3แหม
อ๋อ
63 เพิ่นเอาแต่อายุเพิ่น
63 ครับแต่เสียดายนะแม่เนาะ
ค่ะ จ้าเสียดายบ่ค่ะตัวเองก็บ่ถือ
ครับ ครับ
ค่ะแม่
จ้ะ
สาธุเด้อแม่เด้อขอเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะแม่เนาะ
ยังบุญยังคุณเด้อซะ สู่ปูก็ได้
สาธุให้โชคให้มาสุ
ครับ นะ
FC เพิ่น
ขุสุ
ปู
โชคเพิ่นหมาน
คนพี่
ครับ
นำแน่
น้องผู้ใดเข้ามาก็
ให้
ให้เฮงๆปังๆรวยๆเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
ค่ะ
ให้โชคดีน้ำกันเนาะแม่เนาะให้ฉลองปีใหม่ยังมีความสุขเลยครับเด้อปีนี้นะครับปี68 นะครับ
จ้า เป็นยังบุญยังคุณแม่ แม่ก็มาทำบุญ
แม่น
ได้ทำบุญเนาะแม่เนาะปีใหม่ได้เขาวัดเขาว่าไปทำบุญนะครับ
จ้า จ้า เช้าลงไปหาน้องสาวฝันแล้วบ่พี่ฝันแล้วบอกความเลย
<laughs> ครับ ได้ต้นนี้แหละบอกแม่
ตัวนี้ไหลลาสนดอก
47เนาะแม่เนาะ
ซื้อไว้เด้อหามันอันหามันเบิดนะลอตเตอรี่สนดอก
ครับ ครับสาธุ ครับ ขอบคุณหลายๆแม่ขอบคุณครับสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขความฝันของคุณแม่นะครับ
จ้าจ้า รวยๆเฮงๆเด้อ ผู้เฒ่าผู้นั่งนี่ก็ได้ว่ากันรวยๆ
ครับ สาธุด้วยแม่เด้อแม่คุณก็อวยพรให้ทางแอดมินบุญธรรมกับเกียรติตังนะครับขอให้สุขหมาน้ำกันนะครับก่อนลงคลิปนะครับเดี๋ยวตัวเลขของความฝันของคุณแม่ให้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งนะครับจริงๆคุณแม่เป็นฝันไหนตัวเดียวนะครับคือ47นะครับ47ตัวเดียวนะครับ
แม่เนาะ
แม่มันเฮ็ดมาแต่เบิดมันเฮ็ดให้ฉันถือใจนะ
ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภด้วยครับ
แต่ว่าเขาเฮ็ดมาแล้ว
กับความฝันของคุณแม่นางงามนะครับ
เขาก็บ่ถือใจเขาก็เลยเอาสร้างเก่า นะก็เป็นสร้างมาจาก20 กว่าปีแล้วล่ะเพิ่น
นี่คนเฮ็ดปกติ
โอ้ยอยู่ตั้งกรุงเทพอยู่บ้าน
เบิดอยู่เบิดละติ
เปิดร้านอยู่พุ่นแล้ว
ผู้ใดเข้ามากับสาธุนะครับเพราะว่าคุณแม่ฝันได้ตัวเดียวนะครับเป็นบ้านเลขที่
เปิดที่บ้าน
47นะครับ
เดี๋ยว
ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับเด้อขอให้โชคมันหมานนะครับรัฐบาลไทยปีใหม่ปีนี้นะครับ2ธันวาคม2มกราคม2568นะครับขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับสวัสดีครับ
68